สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดนะคะ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สองทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะ ค่ำนี้อยู่กับคุณณภาสรประสิทธิ์และดิฉันกาญจนานิตเมธาค่ะ วันนี้ก็กลางเดือนแล้วนะคะ พฤศจิกายน สิบห้า พฤศจิกายนแล้วอยู่กับเราสองคน คุณณภาสรประสิทธิ์ดิฉันกาญจนานิตเมธาค่ะ
วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าครบ สอง สัปดาห์ของการเปิดประเทศแล้วนะ สิบสี่ วัน เปิดวันที่หนึ่งวันนี้ก็ทบทวนกันว่าสถานการณ์เป็นยังไง
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อเช้า ก่อนที่จะเดินทางไปที่ภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ท่านบอกไปเลยว่าดีใจปลื้มใจที่สถานการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นไปตามเป้าหมาย แล้วก็พร้อมที่จะผ่อนคลายจังหวัดการท่องเที่ยวเพิ่มเติมอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยว่าวันนี้โควิดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้นะคะ สบครายงานสถานการณ์เบื้องต้นเสียชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบ รายค่ะ ผู้ป่วยใหม่ลดต่ำกว่า เจ็ดพัน รายนะคะ ติดเชื้อ เอ ที เค กว่า หนึ่งพัน ราย ถือว่าต่ำเนาะ ที่ติด เอ ที เค ประมาณหนึ่งพัน
อืม
ราย ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
ค่ะ
รายงานสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวันนะคะ เบื้องต้นมีผู้ป่วยใหม่ หกพันสามร้อยสี่สิบสาม รายค่ะ เป็นผู้ป่วยเฝ้าระวังเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย ค้นหาเชิงรุก สองร้อยสิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยในเรือนจำที่ต้องขัง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย แล้วก็มีผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ สิบสอง ราย สะสมป่วยสะสมของเรา
ค่ะ
หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น เข้าไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาที่เป็นการระบาดหนักๆ
อืม
หายป่วยกลับบ้านวันนี้นะคะ
ค่ะ
เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม ราย หายป่วยสะสมไปแล้ว หนึ่งแสน หนึ่งล้านค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่น รายนะคะ แล้วก็ถือว่าสถานการณ์เนี่ยดีวันดีคืนขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
น้องไปเนาะสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเนาะ จากการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆมันก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีอะนะคะ เพราะว่าอย่างยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย ถึงแม้ว่าในเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะทะลุ สองหมื่น คนไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าดูตัวเลขรายวันเนี่ย
ใช่
ตัวเลขผู้เสียชีวิตต่ำลงนะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้า
ค่ะ
ราย แล้วก็คนที่อยู่ในระบบการรักษาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เก้าหมื่น กว่ารายเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าน้อยกว่าช่วงที่
ค่ะ
โอ้โห การระบาดรุนแรงเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าน้อยกว่าเยอะเลยนะ อ่ะ ทีนี้นิดนึงนะคะ ไปดูซิว่าทางที่ประชุมสบคเนี่ย เขา เขาแถลงข้อมูลอะไรออกมาบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าทาง ทางสบคเองเนี่ย เขาก็ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ยังคุยถึงเรื่องของการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วก็ตัวเลขล่าสุดถ้าจำไม่ผิดในช่วง เอ่อ วันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยประมาณ สี่หมื่น รายแล้วค่ะนะคะ อ่ะ ก็ ก็เป็นเรื่องของการเดินทางเข้ามาเนอะ หลังจากเราเปิดประเทศจริงๆก็เสียงตอบรับก็ค่อนข้างดีนะคะ เพราะเห็นบอกว่า
ใช่
มันมีพวกเที่ยวบินเช่าเหมาลงเหมาลำอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารถติดมากเป็นพิเศษนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อเช้าคือดีนะเมื่อวานฟังข่าว เมื่อเช้านี้เปิดเรียนใช่ไหมคะ โรงเรียนในกรุงเทพมหานครเข้าใจว่าเป็น โรงเรียนมัธยมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่เปิดให้น้องๆเนี่ยได้ไปเรียนออนไซต์กันแล้วนะคะ แต่ว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยนะ พี่ว่ามันทำความเข้าใจยากเหมือนกันนะ เพราะ
<chuckles>
บางแห่งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าไปเรียนเต็มระบบ อะ อย่างหลานดิฉันเนี่ยอยู่โรงเรียนเอกชนนะคะ แต่ว่าเรียนแบบ
ค่ะ
ชั้นประถมนะคะ ก็ไปเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แต่ว่าดูเหมือนว่าเวลาเรียนเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนคาบนึงเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สี่สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้
อืม
ไม่ได้ยาวมาก แล้วก็เลิกเรียนค่อนข้างเร็วเหมือนกัน บ่ายสามโมงก็เลิกแล้วนะคะ ทีนี้ไปดูว่าการเปิดภาคเรียนที่สองของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ เขาก็เปิดให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปเรียน แล้วก็มีการตั้งจุดตรวจคัดกรองโควิดนะคะ
อืม
ก็ขอความร่วมมือบุคลากรจากโรงพยาบาล อย่างเช่นแถวแถวฝั่งธนใช่ไหมคะ เขาก็
ค่ะ
มีโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะ เขตทวีวัฒนาเนี่ย คือขอให้เจ้าหน้าที่เอา เอ ที เค Antigen Test Kit เนี่ย ชุดตรวจแบบตรวจเร็วเนี่ยนะคะ ไปตรวจให้น้องๆนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียนด้วย อู้ ก็น่าสงสารเด็กเหมือนกันเนาะ
อืม
<chuckles> อู้ นะ มันเจ็บจริงนะคะ ไอ้การตรวจแบบแยงจมูกเนี่ยนะคะ แต่ว่าหลังๆเขาก็จะมีแบบตรวจด้วยน้ำลาย แต่ด้วยความที่เราเคยเห็นการตรวจแบบดึงเชื้อออกมาจากใน ในจมูกเนี่ย เรามีความรู้สึกว่ามันน่าจะแม่นยำกว่าหรือเปล่าคะพี่เอื้อง
<chuckles>
เออ ใช่ไหม อ่ะ ก็เด็กๆเนี่ยนะคะ จริงๆตอนเนี้ยที่เขาเปิดโรงเรียนเนี่ย เป็นเพราะว่าน้องๆโรงเรียนในสังกัดกทมเนี่ยนะคะ ได้รับวัคซีนเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ค่ะ
ทางกทมเขาก็เลยอนุญาตให้เปิดภาคเรียนที่สอง ให้นักเรียนชั้นมหนึ่งถึงมหกทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า โรงเรียน ไปเรียนแบบออนไซต์ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขามีการจัดให้ตรวจ
อืม
เอ ที เค ก่อนที่จะเข้าชั้นเรียนด้วยนะคะ ทางผู้ว่ากทมก็เลยบอกว่าได้มอบหมายให้ผู้บริหารกทมลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยที่ก็ ก็มีการลงพื้นที่กันไปเนี่ย โอ้โห หลายคนเขาก็แบ่งกันว่าไปตรวจตรงไหนเขตไหนโรงเรียนไหนบ้างเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หลายๆโรงเรียนเขาก็จะใช้มาตรการที่เขาเรียกว่าอะไร Universal Prevention ใช่ไหมคะ การ
เออ
ความสะอาดอะไรต่างๆ ฆ่าชงฆ่าเชื้อจุดล้างมือให้น้องๆเนาะ แล้วก็จุดบริการเจลแอลกอฮอล์ในโรงเรียนด้วย แล้วก็เด็กที่เข้ามาเรียนเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น Safety Zone in School ใช่ไหม
ค่ะ
เป็นแบบ
อืม
อะไรนะ School Sandbox ใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบมีมาตรการการมีส่วนร่วม
ใช่
มาตรการด้านการประเมินความพร้อมสู่การปฏิบัติ มาตรการการดำเนินการของโรงเรียนหรือสถานศึกษา ก็ในห้องเรียนนึงเนี่ย เขาจะให้มีไม่เกิน ยี่สิบห้า คน แล้วก็
ค่ะ
ใช้การเรียนการสอนแบบสลับวัน หรือว่าจัดห้องเรียนใหม่ตามสภาพพื้นที่ของแต่ละโรงเรียนนะคะ ร่วมกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วน้องแป๊ะจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆพวกนี้เนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับการตรวจ
ค่ะ อืม
antigen test kit ไปแล้วเรียบร้อยนะเพราะว่ากทมเนี่ย
ค่ะ
เขาส่งชุดตรวจไปให้บรรดาสำนักงานเขตทั้งหมดตรวจสอบน้องก่อนสองวันก่อนที่จะเข้าเรียนแล้วก็อาจจะมีการหลงเหลือก็เลยมาเทสกันอีกทีวันนี้นะคะ
อื ม ค่ะ ตรวจหน้าโรงเรียนเลย อืมค่ะ
อืม ก็เป็นเรื่องของการระมัดระวังแล้วกันเนาะเพราะว่าเด็กเพิ่งจะเข้าไปจริงๆแล้วน้องๆพวกนี้เนี่ยเขารู้ความแล้วเนาะมมัธยมศึกษาตอนต้นก็ประมาณสิบสิบกว่าขวบขึ้นไปแล้วรู้ความรู้ที่จะดูแลตัวเองเรียบร้อยแหละแล้วก็คงรู้ว่าฉันจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาห้องยี่สิบห้าคนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการวางระยะห่างค่อนข้างดีทีเดียวนะก็ไม่ได้แออัดกันเท่าไหร่ส่วนคนนี้
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ
นอกจากที่จะยังไม่เอาลูกๆลูกเด็กเล็กแดงของเขาเนี่ยไปเรียนแล้วยังแอบหนีเราไปเที่ยวด้วยแล้วก็อุ้มท้องน้องอีกคนไปด้วยคนนี้ไม่พูดไม่ได้เลยค่ะคุณชมพู่คุณชมพู่อารยาเอหเกตนะคะซึ่งแต่งงานกับสามีมหาเศรษฐีนะคะตอนนี้เนี่ยเขาพาครอบครัวบินลัดฟ้าไปที่สวิตเซอร์แลนด์
อือฮึ ค่ะ <chuckles> เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
บอกว่าอยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวนะคะแล้วก็เปิดภาพไปเที่ยวนู่นนี่นี่นั่นกันนะคะมีความสุขมันมีเช็คภาพกันที่โพสต์ที่
ค่ะ ค่ะ
Instagram Instagram Story ใช้อินภาพวิวเขาอันสวยงดงามพร้อมอีโมจิรูปธงชาติของสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคนก็สงสัยว่าก่อนหน้านี้คุณชมพู่เขาเป็น brand ambassador ในเรื่องของการฉีดวัคซีนซีโนแวคเนาะสองเข็ม
ค่ะ
แล้วสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขายังไม่ได้บอกเลยนะว่าเขารับรองวัคซีนซีโนแวคแล้วคุณชมพู่ไปได้อย่างไรทุกคนก็เลยถามกันว่าเกิดอะไรกันขึ้นทำไมคุณชมพู่กับครอบครัวสามารถไปได้แล้วน้องเอาทั้ง
ค่ะ อืม
น้องสายฟ้ากับน้องพายุไปด้วยนะคะพร้อมน้องอุ้มท้องอีกหนึ่งคนเป็นเด็กผู้หญิงนะคะแล้วเขาก็เปรียบเทียบนะคะพวกพวกอินเทอร์เน็ตพวกชาวชาวชาวแชทชาวอะไรเนี่ยทั้งหลายก็ไปเปรียบเทียบอย่างกรณีคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้คนฉีดซีโนแวคสองเข็มเข้าประเทศทุกคนก็เลยงงว่าคุณชมพู่ออกมาอย่างไรนะคะออกมาได้อย่างไรตอนก็มีอีกคนก็ไปเถียงเหมือนกันบอกไม่ไม่ไม่สวิตเขาอนุญาตนะให้ผู้ที่ฉีดวัคซีนสองเข็มที่เป็นซีโนแวคเข้าประเทศได้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เธอไปเฉิดฉายเธอและครอบครัวไปเฉิดฉายกันที่สวิตเซอร์แลนด์เรียบร้อยค่ะไปชื่นชมบรรยากาศหนาวๆนะหลังจากที่เธอเหน็ดเหนื่อยต้องเลี้ยงลูกเองเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณสองปีไปแล้วค่ะก็
อื ม ค่ะ
ไม่เป็นไรยังไงก็ตามก็มีความสุขและการส่งภาพสวยๆมาให้เราดูกันแล้วกันนะคะ
อืม <chuckles> อา ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ พูดถึงอะ แต่ว่าอันนี้แอบคิดเองนะว่า
อืม
เขาไปฉีด Moderna หรือเปล่า เพราะว่าตอนเนี้ยคือคนที่จอง Moderna เอาไว้เนี่ย เขาก็ทยอยไปฉีดแล้วไงพี่เอื้อง ใช่ไหม
อืม
เออ เพราะว่าหลายโรงพยาบาลเนี่ย เขาก็ให้ทยอยไปฉีดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ Moderna อันนี้เราไม่รู้ แต่แค่อยากรู้ว่า อย่างเหมือนชาวเน็ตอะว่า ตกลงคุณอนุทินเนี่ย สวิสเขาให้เข้าหรือไม่ให้เข้า เออ นะ
<laughs>
<chuckles> แม่ ต้อง ต้องถามไปยัง เดี๋ยว เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งคอยดูว่าเดี๋ยวเสี่ยหนูก็น่าจะมีข้อมูลมาอธิบายเนาะ แต่ทีนี้
ใช่ค่ะ
ว่ากันด้วยเรื่องของวัคซีนต่ออีกสักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับ
ค่ะ
วัคซีน mRNA นะคะ ต้องไปฟังท่านนี้เลยนะคะ ที่ชอบออกมาอธิบายนะคะ เรื่องของวัคซีน เรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับโควิดเนี่ย ก็คือดอกเตอร์อานันต์นะคะ
ค่ะ
เอ่อ อานันต์จงแก้ววัฒนานะคะ ผู้อำนวยการ
อืม
กลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการ เอาง่ายๆอยู่ไบโอเทคนะคะ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ เขาก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะ บอกว่ามีการวิจัย mRNA นะ ก็คือ ไฟเซอร์ ต่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ
ค่ะ
ดอกเตอร์อนันต์เนี่ยบอกว่าทีมวิจัยเนี่ยพบว่าการยืดระยะเวลาเข็มสองของ mRNA ไฟเซอร์ จาก สาม สัปดาห์เป็น สิบ สัปดาห์ สามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะแอนติบอดีต่อไวรัสที่สูงกว่า แล้วก็อยู่ได้ยาวนานกว่านะคะ
ค่ะ
ข้อมูลเนี่ยดูตรงไปตรงมาสอดคล้องกับข้อมูลที่แคนาดาแสดงออกมาบอกว่าการชะลอเข็มสองทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนดีขึ้นกว่าที่พบในประเทศที่ใช้วัคซีนแบบเข็มสองไว
อืม
อ่า แต่ด้วยเหตุผลของการระบาดที่มีมากการชะลอเข็มสองก็เลยเป็นความเสี่ยงว่าภูมิคุ้มกันจากเข็มแรกเนี่ยอาจจะมีไม่มากอาจจะติดเชื้อเชื้อซะก่อนทำให้หลายๆประเทศไม่ได้เลือกใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือดอกเตอร์อนันต์คล้ายๆกับว่าไปหยิบยกผลการวิจัยเอามาเผยแพร่อีกทีนึงว่าอ่ะเข็มแรกกับเข็มสองเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่ถ้าห่างกัน
อืม
ถึงสิบสัปดาห์เนี่ยแอนติบอดีหรือว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ตกนะคะหมายถึงว่าถ้าใช้ไฟเซอร์นะคุณผู้ฟังต้องฟังดีๆนะไม่ใช่แบบวัคซีนยี่ห้ออื่นนะคะ
อืม อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นอีกหนึ่งงานวิจัยแล้วกันนะคะที่ที่หยิบยกมาให้ฟังนะคะส่วนใครบอกว่าจะกระตุ้นด้วยโมเดอร์นาสองเข็มจากคนที่เคยฉีดเชื้อตายมาแล้วสองเข็มเนี่ยนะคะก็ดอกเตอร์อนันต์ก็บอกแบบนี้ว่าการกระตุ้นเนี่ยนะคะมันก็ตอนนี้กำลังพิจารณาว่าจะกระตุ้นเข็มสามเข็มสี่ดีหลังจากที่ไปฉีดมาเนี่ยก็อาจจะใกล้เคียงกันก็คือเหมือนว่าอย่าไปคาดหวังว่าภูมิคุ้มกันที่มีอยู่เนี่ยจะสูงขึ้นไปอีกเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ
ไอ้เจ้าภูมิคุ้มกันเหมือนที่มันหายไปอ่ะมันจะได้กลับมา
อืม
เออทำนองนี้นะคะอ่ะไปต่อกันเลยไหมคะพี่เอื้อง
อ๋อ งั้นอีกเรื่องหนึ่งวันพรุ่งนี้เป็นวัน
อืม
เป็นวันของความหวังของคนไทย คนไทยจะมีความหวังสองวันต่อหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือวันที่สิบหกกับวันสิ้นเดือน
ต่อหนึ่งเดือน
เพราะว่าเป็นวันหวยออก แล้วงวดนี้เนี่ย คือทุกๆงวดที่ผ่านมาเนี่ย เวลาท่านนายกรัฐมนตรีไปต่างจังหวัด เลขทะเบียนของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันเด็ดจริงๆน้องแพะ มันแบบ
ค่ะ
ซื้อทีไรมันถูกเป๊ะ
อืม
งวดนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อเช้า
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่าท่านนายกรัฐมนตรีบินไปกระบี่ เพราะจะไปทำครม.สัญจรหลังจากสถานการณ์โควิด
อืม
มีคนไปแอบส่องเลขทะเบียนของท่านนายกรัฐมนตรี ท่านนายก
ค่ะ
ขึ้นรถนะคะ เลขทะเบียนฟังดีๆเลยนะคะ เดินทางด้วยรถยนต์โตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ ทะเบียน
อืม
กไก่ชอชิง แปดแปดแปด
อืม
กระบี่ โอ้โห เลขเด็ด เลขสวยนี่เลขที่คนจีนชอบมากมากมายมหาศาลนะคะ ซึ่งเป็นประจำของทุกครั้งที่นายกลงพื้นที่ต่างจังหวัดประชาชนก็ไม่พลาดค่ะ
ค่ะ
ต้องแห่ส่องทะเบียนรถที่ใช้ลงพื้นที่ อันนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นฟังนะคะ
อืม
แปดแปดแปด
ค่ะ
กอไก่ชอชิง ฟังเลยนะคะ ว่าจะไปซื้อจะถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมามันมีสถิติเหมือนกันนะว่า
อืม
เออ ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะคะ
อืม <chuckles> อะ ใครที่บอกว่าลุ้นหวยแล้วไม่รวยสักทีเนี่ย ก็ แหม อันนี้ก็หมดสิทธิ์ลุ้นเหมือนกัน ตอนแรกจะแนะนำว่าไปซื้อพันธบัตรออมทรัพย์
อืม
อานะคะ เขา เขาชื่อว่าออมไปด้วยกันนะคะ ที่เปิดขายบนแอปเป๋าตัง หมื่นล้านเนี่ย คนไทยมีตังค์เยอะจังเลย สิบสองนาทีแห่ซื้อกันหมดเลยอะ
อืมเนาะ
หนึ่งหมื่นล้าน
อืม
บาท กระทรวงการคลังเขาออกจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมไปด้วยกันนะคะ คือ หนึ่งหมื่นล้าน บาท ขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แต่ว่าวงเงินรวมเนี่ยอยู่ที่
อืม
แปดหมื่น ล้านนะคะ ชื่อว่าพันธบัตรออมทรัพย์ Wallet สบม. รุ่นออมไปด้วยกัน มี สอง รุ่นด้วยกันรุ่นอายุ
ค่ะ
ห้า ปี ดอกเบี้ยสูงสุด สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ สิบ ปีให้ดอกเบี้ยสูงสุด สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เปิดขาย แปดโมงครึ่งปุ๊บ โอ้โฮ แห่เข้าไปกดจองกัน สิบสอง นาทีหมดเลยจ้ะนะคะ ลงทุนขั้นต่ำ
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาท ซื้อไม่เกิน สูงสุดไม่เกิน สิบ ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ก็ โอ้โฮ แปลว่าคนไทยเนี่ยยังมีสตางค์เก็บออมนะ คนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ใช่ไหมคะ อืม อะ ก็เอาเป็น ว่า ใครอยากลงทุนแบบไหนก็ว่ากันไปนะคะ เหลือเวลาสั้น
เอ่อแล้วค่ะ
ๆอีกนาทีหนึ่ง ใช่ไหมคะพี่เอื้อง เอาไหม
ขอเล่าเรื่องนี้ก็แล้วกัน
ๆเรื่อง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหฮิตมากๆนะคะ
อืม
คือปกติเราจะแต่งงานเนี่ย
ค่ะ
เจ้าบ่าวเขาจะต้องไปขอสินสอดให้สินสอดเจ้าสาวเนี่ยจะเป็นเงินทองแก้วแหวนเงินทอง แต่งวดนี้มาเด็ด
ค่ะ
เขามาสินสอดที่เขาให้เป็น เป็นมอนสเตร่าด่างมิ้นท์
อืม อืม
ชื่อเต็มๆนี่คือเป็นสายพันธุ์ที่ทุกคนใฝ่หาที่จะมีเลย
ค่ะ
คือใบนี้เขาจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ มีแต่ปัจจุบันมีน้อยมากแล้วหายากในตลาดโลกเนี่ยนักสะสมระดับโลกเนี่ยมีความต้องการสูงนะ
อืม ค่ะ
หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาท เพราะเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาไปมั่น มั่นหมายเจ้าสาวที่เขารักค่ะ ก็บอกว่านอกจากที่จะเอาไปเป็นของมั่นแล้วยังได้แจกของชำร่วยเป็นต้นไม้ด่างให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน
อืม ค่ะ
มีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ
อื้อฮือ
บอกว่าขอให้
ค่ะ
รักยืนยงรักกันไปนานๆนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เจ้าสาวโพสต์ใน Facebook ใน
อืม อืม
Facebook ว่าคุณนันทพรปักษานกนะ
อืม
แสดงความยินดีด้วยแล้วกันว่าได้สินสอดเป็นมอนสเตร่าด่างมิ้นท์ โอ้โห อิจฉาอิจฉา
โอ้ เขาบอกว่าราคาเนี่ย โอ้โฮ มาตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลายล้านบาท หวังว่าต้นเนี้ยหลายล้านนะคะคุณเจ้าสาวคะ
อืม
<chuckles> มิน่าถึงได้บอกเจ้าบ่าวมีฝันเนาะ
<laughs>
เอาล่ะค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ เราทั้ง สอง คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ